ท่าชิดนะครับอยู่ในหมวดของคำสั่งพื้นฐานเป็นท่าเริ่มต้นในการฝึกสุนัขหรือน้องหมาทั่วไปในการควบคุมเพื่อให้น้องหมาเนี่ยฝึกในท่าอื่นๆต่อไปถ้าเราเริ่มต้นจากการฝึกท่าชิดได้ท่าต่อไปมันก็จะง่ายขึ้นในเรื่องของ การควบคุมหรือว่าการฝึกขั้นสูงต่อไปด้วยครับ ของเราในการฝึกในท่าชิดนะครับครั้งแรกเนี่ยเราจะใช้บอกในท่าสัญญาณก็คือใช้ฝ่ามือเนี่ยมือเรานะครับทำเป็นอุ้งนะครับเพื่อทำให้เกิดเสียงเนี่ยตบบริเวณขาซ้ายของเรานะครับเพื่อบอกสัญญาณว่าชิดนะครับเสียงที่เราบอกเนี่ยในทุกครั้งทุกก้าวที่เราเดินไปด้วยเท้าซ้ายเนี่ยนะครับพอเท้าซ้ายตบถึงพื้นปุ๊บเนี่ยเราจะบอกว่าชิดเพื่อให้สุนัขเนี่ยเข้าใจทั้งสองแบบ
ชิดชิดมา ชิดดีมากดีชิดดีมากดี ชิดดีมากดีชิด ชิดดีมากดีโบชิด
ทั้งสัญญาณมือแล้วก็เสียงนะครับในคำสั่งว่าชิด
มา
สำหรับสุนัขใหม่ครับมีแน่นอนนะครับในเรื่องของการฝึกในท่าต่างๆท่าชิดเองเนี่ยเป็นท่าเริ่มต้นในการฝึกน้องหมาเลยก็มีก็คือในเรื่องของสุนัขอาจจะไม่ได้อยู่ข้างขาซ้ายเรานะครับอาจจะดึงไปทางซ้ายหรือปาดมาทางขวามือเราหรือว่าดึงล้ำหน้าเราไปปัญหาแบบนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาสำหรับสุนัขใหม่อยู่แล้วนะครับการแก้ปัญหาในกรณีของน้องหมาที่ยังไม่ได้รับการฝึกมาสุนัขไปข้างหน้าเราก็จะดึงมาข้างหลังดึงไปทางซ้ายเราก็จะดึงกลับมาทางขวาถ้าสุนัขไปทางหลังนะครับเราก็จะต้องค่อยๆจูงสุนัขเนี่ยกลับมาให้อยู่ในท่าชิดที่เสมอกับตัวเราเนี่ยให้อย่างถูกต้องนะครับแล้วก็อาจจะต้องมีคำชมแล้วก็จะมีเรื่องของการวางตัวของคนฝึกหรือครูฝึกหรือเจ้าของเองครับชิด เก่งมากชิด เก่งมาก ชิดเก่งมากมาชิด ชิด เราก็ต้องปรับนะครับชิดมาชิดเร็วมาลงมาชิดเก่งมากดี ชิด สำหรับในเรื่องประโยชน์ของการฝึกในท่าชิดเวลาเราพาสุนัขเนี่ยไปในพื้นที่ต่างๆครับ สุนัขก็จะเดินไปพร้อมกับเรามันคือการควบคุม สุนัขเนี่ยไม่ลากเราไม่ว่าจะไปที่ไหนกับเราก็จะเดินไปพร้อมๆกับเราโดยที่เราไม่ต้องไป
ชิด ชิด
มันต้องใช้กำลังในการจูงหรือว่าไปในพื้นที่ที่เราไม่ต้องการอย่างนี้ครับ
ชิดดีมากดีชิด